สวัสดีค่ะพี่ nungnu baicha นะคะจาก nungnu baicha เพจและ nungnu baicha ดอทคอม นั่นเองค่ะวันนี้นะคะมาพบกับ เคล็ดลับการดูแลผิวพรรณสวยๆนะคะกับวิตามินอาหารเสริมและครีมบำรุงตัวหนึ่งนั่นเองค่ะวันนี้มาในเรื่องของ ราชินีของผลไม้ค่ะก็คือเจ้ามะเขือเทศนั่นเองนะคะน้องๆหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่ามะเขือเทศเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูขาวดูแบบขาวอมชมพูนะคะหน้ามีเลือดฝาดแก้มอมชมพูนั่นเองค่ะแต่ว่าหลายๆคนก็รู้อยู่แก่ใจว่ารสชาติมัน อีมากทานยากมากการที่เราจะทานมะเขือเทศเพื่อบำรุงผิวเนี่ยมันค่อนข้างยากมากเลยถึงแม้เราจะรู้ว่าจุดหมายปลายทางของเราคืออะไรคะผิวสวยนะคะแก้มแดงอมชมพูมีเลือดฝาดเราก็ยังทำใจทานมะเขือเทศไม่ได้นั่นเองค่ะแต่วันนี้นะคะมีเจ้ามะเขือเทศตัวหนึ่งมาแนะนำให้ได้รู้จักกันค่ะซึ่งเป็นทริคง่ายๆในการทานซึ่งเขาได้ทำการสกัดสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะหนึ่งเม็ดเนี่ยเทียบเท่ากับมะเขือเทศถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ลูกเลยนะคะเรียกได้ว่าประหยัดเวลาในการทานมะเขือเทศ สิบห้าถึงยี่สิบ ลูกประหยัดเนื้อที่ในกระเพาะและที่สำคัญที่สุดค่ะรสชาติไม่ยีด้วยค่ะตัวนี้นะคะพูดกันบ่อยๆแล้วสำหรับเจ้าโตมิโต้อะมิโนพลัสนั่นเองนะคะแต่วันนี้เนี่ย มีตัวใหม่ก็คือเป็นเจ้าโตมิโต้ตัวนี้ค่ะ Sleeping Mask ซึ่งพี่จะมาแจกให้ทั้งหมดสิบรางวัลด้วยนะคะสำหรับ mask มะเขือเทศตัวนี้ค่ะแล้วพูดถึงตัวนี้ก่อนตัวนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนนะคะแล้วก็ไลโคปีนจากมะเขือเทศรวมทั้ง zinc ด้วยกลูตาไทโอนเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะทำให้ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสนั่นเองนะคะแล้วก็มีไลโคปีนทำให้ผิวเราทนต่อแดดลักษณะซองจะเป็นซองแบบนี้นะคะอ่าอันนี้คือพี่ทานอยู่นะคะทานวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารค่ะก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสแล้วก็ทนต่อแดดได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาถึงประเด็นตัวนี้เพราะเราพูดกันบ่อยละวันนี้เรามาถึงประเด็นของเล่นใหม่นั่นเองค่ะก็คือ เจ้าโตเมโต้นะคะ Anti Acne Sleeping Mask ตัวนี้นั่นเองค่ะซึ่งเป็น mask ข้ามคืนนั่นเองนะคะจะทำให้ผิวเราเนี่ยเขาเรียกว่าดี ป่อนอะไรนะปฏิบัติผิวเรายามค่ำคืนนั่นเองนะคะซึ่งลักษณะกระป๋องจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่กระป๋องจะเขียนว่าโตมิโต้ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างนี่อ่า ลักษณะเนื้อจะเป็นสีชมพูนะคะอ่อนมากๆเลยนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะหอมมันอ่อนลักษณะเนื้อครีมจะนุ่มมากเลยอ่า นุ่มชุ่มชื้นตัวนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะแน่นอนต้องมีมะเขือเทศค่ะซึ่งก็แน่นอนก็คือนางเอกเขาไลโคปีนนั่นเองนะคะทำให้ผิวเราอมชมพูนั่นเองค่ะแล้วก็ทนต่อแสงแดดนอกจากนั้นเนี่ยค่ะเขายังมีส่วนผสมของวิตามินซีค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะเนื้อเยื่อคอลลาเจนแข็งแรงนั่นเองค่ะนอกจากนั้นยังมีส่วนผสมของกลูตาไทโอนซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นนางเอกในการที่จะยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินค่ะซึ่งมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะนอกจากนั้นยังมีส่วนผสมของ อัลฟาอาร์บูตินค่ะ ซึ่งตัวนี้จะทำให้ผิวเราขาวขึ้น ลดฝ้าลดกระ แล้วก็จุดด่างดำนั่นเองค่ะ รวมทั้งมีส่วนผสมของวิตามิน บี ห้า ค่ะ ตัวนี้นะคะจะให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวพรรณนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของผิวนั่นเองค่ะ รวมทั้งมีส่วนผสมของวิตามิน อี ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยสมานแผลของเรานะคะ ลดการอักเสบของผิวค่ะ รวมทั้งทำให้ผิวของเราเนี่ยลดริ้วรอยเหี่ยวย่นลงมาได้ อาจจะไม่ได้แบบรอยที่มันเหี่ยวมากๆอาจจะช่วยไม่ได้นะ แต่ว่าป้องกันที่จะแบบทำให้เกิดริ้วรอยขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้วิธีการใช้นะคะ กลางคืนก็ mask หนาๆทิ้งไว้เลยค่ะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนั่นเองค่ะ จะรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยแต่งหน้าติดทนขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้มาแจกให้ทั้งหมด สิบ รางวัลนั่นเองนะคะ กติกาง่ายๆเลย หนึ่งไลค์คลิปนี้ สอง repost คลิปนี้นะคะ สาม บอกเหตุผลให้พี่หน่อยว่าทำไมถึงอยากได้เจ้าโตมิโตอะมิโน เอ่อ anti acne sleeping mask ตัวนี้นั่นเองนะคะ ทิ้งชื่อที่อยู่ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ตามไปดูนะคะ ใครที่ไม่เคยได้รางวัลแล้วก็ repost คลิปพี่บ่อยๆ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะ